ไป ไม่ต้องทำอะไรมันนะทุกคน คุณดูสิ ผมจะเผาทิ้งบ้าน อืม ถ้าลุงพรมาผมว่า ไปเราทิ้ง
เอาหน้ามา
สวัสดีครับท่านผู้ชมผมคีโมใหญ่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  ใหญ่ ใหญ่ สวัสดีครับท่านผู้ชมผมขี่โม่ใหญ่ขึ้นในช่วงนี้ผม ลงทุนถ่ายคลิปมากนะทุกคนดูสิโอ้ให้ตายสิคือในช่วงนี้ผม คือแบบ อยู่คนเดียวมันเหงามากนะท่านผู้ชม คือแบบผมต้องไปตามหาล่าเนื้อหรือว่าผมจะไปจูดกระท่อมเลยนะแบบเหงาแบบไม่รู้ว่าจะทำอะไรผม มีกระไพเรียบร้อยแล้วนะทุกคนตอนนี้อุปกรณ์ของผมก็จะมีครบเรียบร้อยนะรีโมทไม่รู้ว่าผมจะกดไปทำอะไรครบเรียบร้อย อะอะไรในทงผมโอ้มีกระไพลอยด้วยให้ตายสิ ดู คือแบบในช่วงนี้เราไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะ เรา โอ้ยให้ตาย <laughs> ทำไมนี่ผมผมว่าผม ไปแล้วนะทุกคน คือผมจะ เผาทิ้งแล้วนะไป ไม่ต้องทำอะไรมันนะทุกคน บ้านมันเหงาแม่งกูแดกเหล้าไอ้เหี้ย คือในช่วงนี้เรา
ไปป่า
เราต้องไปหา ช่วงนี้เราก็จะไปจูดกระท่อมที่นะนี่ไง กระท่อมของผมผมก็จะจูดทิ้งเลยนะทุกคน ผมต้องหา ไอ้นี่ก่อนนะ ผมจะไปจูดทิ้งเลย
มาดิครับ มาแม่กูพ่อไปเนี่ย
ผมจะไปจูดทิ้งแล้วทุกคน เรียบร้อย <laughs> คือแบบผมจะทำอะไรก็ไม่รู้ทำไมมันโดนอย่างนี้ นี่ รถเราก็เผาทิ้งแล้วทุกคน
ไปไปไปรถ
คือแบบอยู่บ้านเหงากูอยากจะเผาตูบทิมแล้วกูก็ไปนอนที่อื่นนะ โอ้โหกับไผ่ลูกพีกู เผาทิ้งเลยนะทุกคน
นี่คืออันเขารัฐผู้ชม
นี่ นี่
ค่อนข้างรวยหน่อยหนึ่งนะรู้ล้าหน่อยหนึ่งนะ
นี่ไง คุณดูสิ ผมจะเผาทิ้งบ้านของผมทิ้งนะ อือหือ ถ้าลุงพรมาผมว่า ไปเราทิ้งนี่แหละ
<laughs> No, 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 no.
เอาหน้า มา
<laughs>
ไม่ไม่ ไม่เต้า
มันจะบ่มีบนอยู่เลยเฮ้ย
ไม่เต้า ไม่เต้า แบบผมไม่รู้ว่าจะทำอะไรนะผม เหงามากนะทุกคนคือในช่วงนี้เราจะไปกวนทุกคนกันนะ รู้ว่าอันนี้เขาเรียกว่าอะไร นี่ไงคุณดูสิ ฮะไม่รู้ว่ามันทำอะไรนี่ไงคืออะไร หักแล้วเรียบร้อย นี่ไงทุกคนทุกคนดูสิมันหักเรียบร้อยนี่แล้วผมเหงามากเลยผมจะสู้เลยนี่ทุกคน คือมันดังลูกพี่เออ คือแบบมันเงามากเลยเบิ่งดูมันอยู่สิ ผมต้องจับดู เพื่อความเพื่อความปลอดภัยของผมคือในช่วงนี้เราจะพาเขาไปทำอะไรก็ไม่รู้นะในป่านะทุกคนโอเค ไปกันนะมาครับ ว่าเหงา
No, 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 no. <laughs>